ร,รียนเท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานครับผมเองได้รับเชิญไปดูงานปกครองท้องถิ่นที่ประเทศญี่ปุน่นในทราบว่าประเทศญี่ปุน่นใช้เวลาเป็นร้อยกว่าปี ถึงจะลงตัวถึงจะสามารถที่กระจายอำนาจได้อย่างปัจจุบันนี้แต่วันนี้นนไ,ไ,ดได้รับเอกสารจากคณะก้าวหน้าประกอบการร่างแก้ไขร่างรัฐธรนูญในเรื่องปกครองท้องถินถ่นเอกสารสวยนะครับหนังสือน่าสนใจ แต่สวยอย่างเดียวไม่ใช่ว่าจะไว้ใจได้กาตรงนี้ดูทั้งหมดแล้วเบรียนท่านประธานว่าเป็นการแก้รัฐธรรมนูญในหมวดท้องถิน่นเป็นต้นไม้พิษเป็นผลไม้พิษเดี๋ยวเป็นพิษอย่างไร เอาเอกสารนี้แหะครับที่ได้รับแจกมาเนี่ยว่ากันเป็นให้ดูว่ามันมีพิษซ่อนอะไรไว้บ้างอย่างนี้เป็นต้นท่านประธานครับอยู่ในการเมืองมานานนะพอสมควรในกิศักดิ์เนี่ยก็พึงจะรู้นะว่าผู้ชี้แจงคือธนาธรเนี่ยบอกว่า ถ้าผ่านร่างการแก้รัฐนูลที่คณะก้าวหน้าและพวกเสนอมาเนี่ยธนาทรบอกว่าผมไม่ได้อะไรเลยและอย่างอ้อนอีกนะครับว่าเป็นความรู้ที่้าจะเป็นความรู้ครั้งแรกนะครับว่าธนาทรยังพูดอีกว่าน้ำปราปลา สีคุณเป็นชาจึงต้องแก้รัฐธรรมนูญนะท่านประธานเอาละมาดูกันซิว่าการแก้รัฐธรรมนูญในการท้องถิ่นนี้มีพิษอย่างที่ผมว่าอย่างไรบ้างมาดูนะเขาบอกว่าผู้บริหารท้องถินนะ่ะถ้ารัฐมนแก้รัฐมนตรี้ผ่านไปเนี่ย มาจากการเลือกตั้งทุกวันนี้ก็เลือกตั้งอยู่แล้วแต่ว่าลงท้ายบอกว่าราชการส่วนใหญ่สังกัดท้องถิน่นตรงนี้แหละสนุกสนานแล้วท่านประธรรานครับต่อไปท้องถิน่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตอต,อต่างๆเนี่ยจะเต็มไปด้วยเจ้าพอ่อเจ้าแม่พอค้ายาเข้าไปยึดท้องที่ท้องถิน่นทั่วประเทศ ที่สำคัญรรท่านประธานครับถ้าหากว่าการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านไปนักการเมืองนักการเมืองจะเข้าไปยึดท้องถิ่นเหล่านี้ได้ยังไงขึ้นครับเมื่อทั้งเจ้าพ่อเจ้าแม่พ่อค้ายาพ่อค้าบอลเจ้าของบอลน,นักการเมืองยึดท้องถิ่นเหล่านี้ ส่วนกลางทำอะไรไม่ได้แล้วยังไงฮะรัฐบาลไหนมาบริหารประเทศไม่ได้เพราะว่าท้องถิ่นต่างๆเหล่านี้แก้จากร่างรัฐมนูฉบับนี้ครอบครองหมดมีอำนาจทั้งประเทศรัฐบาลไหนมาก็เป็นรัฐบาลเป็ดง่อยบริหารประเทศไม่ได้ การกระจายอำนาจเดี๋ยวผมเห็นด้วย100ร้อปกฎหมายกระจายอำนาจก็มีแล้วไปดูไปทําตรงนั้นน่ะตามกฎหมายแต่ไม่ใช่มาแก้รัฐธรรมนูญตามใจแบบว่ากินอิ่มนอนหลบับตื่นขึ้นมานึกอยากจะเขียนนึกอยากจะแก้อะไรก็แก้ประชาชนเขาจะเดือดร้อนก็มีอย่างนี้แหละครับ มีนักการเมืองแก่ๆเนี่ยแหละครับพอที่จะรู้ทันจึงต้องเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนมาดูนะครับรรท่านประธานเขาบอกว่าการจัดสรรเข้ามาเนี่ยต้องจัด50 5 0บห้ 50. เอามาจากไหนแล้วครับในเมื่อในเมื่อท้องถิ่นยึดอำนาจหมดแล้วรัฐบาลเป็ดง่อยแล้ว จะเก็บภาษีจากไหนจะเอาภาษีจากไหนมาให้ 50- 50้าตรงนี้เดี๋ยวดูเวลานะโดยมารยญาตเอาสุดท้ายเลยเพราะว่าเวลาจำกัดสุดท้ายเลยนี่คือต้นไม้พิษผล,ลไม้พิษที่ผมบอกว่าข้อสุดท้ายบอกว่าภายใน5ปีคณะรัฐมนตรีต้องจัดให้มีการเลือกตั้งประชามติยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค สนุกไหมครับต่อไปผู้ว่าในอำเภอเนี่ยต้องถือกระเช้านะเดินกลุ่มเป้าเอากระเช้าไปให้นายกอบตอนายกเทศมนตรีอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าจะยกเลิกอำนาจส่วนภูมิภาคนะในอำเภอผู้ว่าอธิบดีปลดัดไม่ต้องมีแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นต้นไม้พิษผลไม้พิษและสุดท้ายมีประชาชนฝากถามเขม,มาว่าให้ถามท่านประธานว่าที่ให้ผู้ชี้แจงเสนอร่างรัฐธรรมนูญมานั้นซึ่งถูกสารรัฐธรรมนูญตัดสินตัดสิทธ การเมือง10ปีและถูกดำเนินคดีมาตรา1 1 2ทำไมเข้าสภาได้อย่างหน้าตาเฉยขอพระคุณครับทคทถานครับ